มาด้วยเหรอ
มันเหลือเหรอ
ฮะ ขี่ไหวเหรอ ขี่ไหวเหรอ
แต่ผมมาคนเดียวนะครับผมไม่มี
มายังไง
พ่วงมานี่ครับ
อันนี้อ๋อครับ
ผมไม่มีพ่วงมาแบบที่ Tee Yai นะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคพ่วง
อย่ามาคุยกับผมดีกว่า
เออ
หนีเลยนะ
ทักทายมาหนึ่ง คิดว่าเอาแล้ว ตายเถอะโรบิน
นี่ไง เฮ้ยเขาปิดไปแล้วบุหรี่เราอยู่ในนั้น
ไม่ต้องโดน
เดินมา เดินมาจากตรงนู้น
นี่ไม่ได้เขตติดต่อนครปฐมนะนี่เขตติดต่อ
เขาเข้าใจเดินมาจากตรงนู้น
ควรเนี่ย